กาย
มีเพื่อนชื่อสกายเหรอคะ มีเพื่อนผู้หญิงกี่คนคะ
เยอะ
หรอ แล้วเพื่อนผู้ชายล่ะคะ
คือโตโน่
อ๋อ มีโตโน่ มีใครอีก
อืม อ่านไม่ได้
หรอ อ่านไม่ได้ แล้วหนูจำได้ไหม
ไม่ได้
เหรอคะแล้ว
มีมีแต่ผู้ชายสอง
อ๋อ แล้ว แล้วคุณ อ่า คุณครูชื่ออะไรบ้างคะ
ชื่อ ชื่อครูแนน
คุณครูให้เรียกว่ายังไงนะ
ชี้เขียวครูแนน
Teacher ครูแนนกับใครอีกคะ
กับกับกับชี้เชือกครูเก้า
อ๋อ Teacher ครูก้าว พอใจรักใครคะ
รักชี้เชือกครูเก้า
ทำไมอ่ะ
ก็หนูรักแม่
<laughs> มันเกี่ยวอะไรกับรักแม่ แล้วรัก Teacher ครูแนนไหม
รักสิรักท้องฟ้าเลย
เหรอคะ วันนี้คุณครูพาทำอะไรบ้างคะ
ทำกันบ้าน
มีอะไรบ้าง
มีมีพี่เกมและก็ไลออน
อ๋อเหรอ แล้วกินข้าวกับอะไรคะวันนี้
กินข้าวกับ
เดินดีๆ เดี๋ยวเวียนหัวนะ
ก๋วยเตี๋ยว
กินก๋วยเตี๋ยวเหรอ เส้นสีอะไร
สี สีมาม่า
สีมาม่า อย่าเปิดกระโปรงไม่เอา
สีสีเหลือง
สีเหลือง เหลือง
เส้นสีเหลือง
สีเหลืองภาษาอังกฤษว่าไงคะ
yellow
Yellow ไหน Me too เต้นยังไงคะ Me too Me too นั่นน่ะ อันน่ะ
โน้ย